ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
คุณผู้ชมครับกลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเห็นภาพรวมๆแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับตลาดรถยนต์มือสองแล้วปัจจุบันเนี่ยนะครับอย่างที่เราได้ฟังกันไปว่ามันเริ่มนิ่งแล้วเรียกว่าเป็นการปรับฐานราคา
ครับ
นะครับตอนนี้เริ่มนิ่งไปแล้วแต่ว่ารับปากกันไว้ครับให้เห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวมาดูบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นนาทีทองของผู้บริโภคใครอยากจะได้รถคุณภาพดีราคาต้องบอกว่าเล้าใจและกันสมเหตุสมผลนะครับต้องช่วงนี้เลยนะครับแล้วก็ยังอยู่ที่
ครับ
dds Car Center ครับอยู่กับคุณกี้เหมือนเช่นเคยครับสวัสดีครับกี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นภาพแล้วราคาปรับลง
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าวันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดูเลยดีกว่า
ได้ครับ
อยากจะดูหน่อยว่าช่วงนี้พอปรับลงมาปุ๊บราคารถยุโรปเบนซ์ BM Volvo อย่างเงี้ย
ครับ
รถมือสองตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับก็ อย่างที่เราพูดไปเมื่อเทปที่แล้วนะครับราคารถมือสองปรับตัวลงมาใช้ว่าปรับฐานลงมาก็ถือว่าถูกลงมาเยอะมาก
ครับ
นะครับแต่อาจจะยังไม่เห็นภาพกันในเทปที่แล้ววันนี้ผมเลยมายกตัวอย่างให้ดูในหลายๆ
ครับ
segment นะครับว่าจากคาดว่ากลางปีที่แล้วเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วมาต้นปีนี้ราคาปรับลงเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับ
ครับผมจิ้มก่อนเลยผมเดินไปเห็นนี่
ครับ
E-Class คันนี้
E-Class คันนี้เป็น W212 นะครับ ประมาณกลางปีที่แล้วแล้วกันปี 2010 กลางปีที่แล้วน่าจะอยู่ที่ 600,000 กว่าบาท
ครับ
นะครับณปัจจุบันเหลือ 500,000 กว่าบาท ก็คือลงมาประมาณ
โอ้ อืม
180,000 ถึง 100,000 ก็ถือว่าประมาณ 10 ถึง 20% ราวๆนั้นนะครับ
ผมถึงบอกว่าทำไมถึงเป็นสิ่งที่ดีคุณยังได้รถคุณภาพดีเหมือนเดิมคนขายเขารับประกันเหมือนเดิมแต่ว่าคุณได้ราคาที่ถูกลงมานะ
ครับ คันนี้เป็น BMW 420D Convertible
ครับ
นะครับ M Sport นะครับเมื่อกลางปีที่แล้วอ่ะ ขายกันอยู่ประมาณ 1.9 ล้านกว่าๆ ครับ ถ้าสมมุติอย่างคันนี้ปี 2016 นะ 2016 เลขไมล์ 80,000 กิโลเนี่ย 1.9 ล้านขึ้นแน่นอน
ครับ
นะครับถ้าจะมี 1.8 ล้านปลายๆก็เลขไมล์อาจจะแสนต้นๆนะครับหรือแสนกว่าๆแต่อันเนี้ยถ้าเลขไมล์หลักหมื่นกลางปีเนี่ย 1.9 ล้านกว่าแน่ตอนนี้เหลือ 1.6 ล้านกว่า
โอ้
ครับ
นี่ยิ่งเยอะลงไปอีก
อันนี้หายไป 300,000 โดยประมาณ200,000 กว่าๆถึง 300,000 นะครับ
นี่อย่าไปคิดเทียบกับป้ายแดงนะ
ครับป้ายแดง4 ล้านกว่า
ใช่ป่ะถ้าคิด
ตอนนี้เหลือ 1.6 ล้านหายไป3 ล้าน
โอ้
ครับ
นั้นถ้าคิดเทียบกับป้ายแดงนะยิ่งน่าใช้ใหญ่เลยเอาจริงๆนะครับ
ครับผม ก็
แล้วก็ไม่ค่อยเห็นนะ convertible
ใช่ครับ convertible diesel ด้วย
ใช่ไหมฮะ
M Sport ด้วยเพราะว่า convertible มันจะมีตั้งแต่1เครื่องเบนซินนะครับเบนซิน M Sport นะครับแล้วก็มีดีเซลที่ไม่ใช่ M Sport อีก
ครับ
ครับแล้วก็มาเป็นดีเซล M Sport ครับ
ส่วนใหญ่ที่ผมบอกไม่ค่อยเห็นนะส่วนใหญ่จะเห็นเป็นคูเป้ปกติเป็น 420D ปกติไม่ได้เป็น
ครับ
convertible เมื่อกี้พอคุณกี้บอกเป็น convertible ถึงได้หันไปดู
ครับเป็นหลังคาแข็งเปิดประทุนได้ครับ
น่าใช้น่าใช้แต่ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวให้กี้พาไปดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบรถแบบ
ครับ ครับ
SUV หรือแบบรถอเนกประสงค์เดี๋ยวไปดูกันครับ
ได้ครับ เริ่มจากคันนั้นก่อนเลยเป็น Everest นะครับ Ford Everest 3.2 4 Wheel Titanium Plus หลังคาแก้วนะครับปี 2017 นะครับเมื่อกลางปีที่แล้วอยู่ประมาณผมว่าต้องมี 700,000 ปลายๆนะครับตอนนี้เหลือ 600,000 ปลายๆ
อืม
นะครับ
แล้วถ้าเป็นไซส์อย่างพวกนี้บ้างล่ะครับ
ก็อย่างคันนี้เป็น Toyota Cross GR Sport นะครับปี 2022 เมื่อกลางปีที่แล้วอยู่ประมาณล้านหลักหมื่น ตอนนี้เหลือ 900,000 ต้นๆก็หายไปประมาณ100,000 ครับ
อุ้ย แปลว่ารถปีใหม่ๆยังมี warranty อ่ะ
ครับ
ก็ยืนยันอย่างที่คุณกี้บอกมันปรับลงหมดจริงๆ
ปรับลงมาจริงๆใช่ครับ
ไม่ได้เลือกว่าเฉพาะรถปีเก่านะ
ใช่ครับ
คือทั้งตลาดปรับลงหมดเลย
รถใหม่ล้านสองกว่านะครับปีที่แล้วถ้าเทียบก็คือปี 2023 เนอะรถปี 2022 รถปีเดียวนะครับรถปีเดียวก็ถูกกว่ารถใหม่ก็ประมาณ 200,000 กว่าแต่พอมาเป็นปีนี้ก็ถูกมา
อืม
300,000 กว่าเลยหายไปอีกประมาณ100,000ครับ
อืม ยังไม่หมดนะครับจะพาไปดูอีกหลากหลายเลยนะครับใครที่บอกว่าวันนี้ยังไม่ถูกใจเดี๋ยวไว้ตามดูต่อสัปดาห์หน้ารวมไปถึงเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าครับว่ามีคำตอบยังไงใครที่มีคำถามไว้ติดตามต่อสัปดาห์หน้าครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขกับการใช้รถใช้ถนนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ